สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องคนหาเหรียญ ชาแนล คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี สอง นะครับจอกต่อจาก อี พี แรก ก็เป็นเหรียญที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน สามเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญที่แปลกนะครับ มีช่องประกาศรับซื้อด้วยนะครับสำหรับสามเหรียญนี้ก็ไปดูกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า ปีพศที่เขารับซื้อก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็นตัวหนังสือแตกนะครับ เป็นตัวหนังสือแตกตัวเลขแตก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็สระอาก็มีเนื้อเกินนะครับสระอาก็มีเนื้อเกินคำว่าหนึ่งบาทนะครับสระอามีเนื้อเกินนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่ทางมีช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อนะครับ ช่องที่เราแจ้งใน อี พี แรกนั่นแหละนะครับ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เขาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวหนังสือแตกตัวเลขแตกนะครับ เหรียญแรกผ่านไปนะครับ ก็มีอีกเหรียญหนึ่ง เป็นลักษณะเหมือนกัน ตัวหนังสือแตกตัวเลขแตกนะครับ แบบนี้นะครับที่เขารับซื้อ ปัจจุบันเขาก็ยังรับซื้ออยู่นะครับนะครับ ใครมีนะครับก็ลองเข้าไปดูทาง YouTube เราไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อช่องเขาได้นะครับ เพราะผิดผิดเกณฑ์ผิดกฎเกณฑ์นะครับ ผิดกฎทาง YouTube นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อช่องเขาได้นะครับ ก็มาเหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่สามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเหมือนกัน ตัวหนังสือแตกคำว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตัวเลขแตกนะครับ นี่ก็คือช่องของเราได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูข้อมูลนะครับ เราไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เราเรานำเหรียญที่ทางช่องนะครับ มีช่องหนึ่งนะครับ มีช่องเดียวเท่านั้นรับซื้อเหรียญชุดนี้นะครับ เหรียญใน EP แรกและเหรียญ EP ที่สองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะครับไปติดตาม EP สาม เหรียญที่ทางช่องช่องหนึ่งประกาศรับซื้อเช่นกันนะครับ EP สาม เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ฝากให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ